ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมตะในห้วยราดครับพี่น้องครับผม นี่ ผลงานครับ ที่มาใส่ขุดใส่อยู่นี่ครับผม ถือปูบ้านนี่พี่เบิ่งเอาครับผม หลายอีหลีครับผมเออ โอ้หมานปูกันนี่ไงพี่น้องเอ้ยได้ปูก็เอาปูนี่แหละ เอาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับปูครับผม นี่ครับ ปูปูพี่น้องปูตาเศร้าเลยมือนี่ เบิ่งครับ <laughs> มือนี้มานปูครับผม อุ้ยเบิ่งเอาครับผม ป่าบ่ลงหรือป่าบ่มีครับผมอันนี้ผมก็บ่แน่ใจคือกันครับผม ใส่มาสองสามมือบ่ถือป่าจักเทียครับหมองนี่ถือตัวหมองอื่นครับ มามือนี้ถือปูอุ้ย พี่น้อง เอา ปูก็เอาปูนี่แหละครับผมทอดมัน เอาไปชุบแป้งทอดครับ นี่ครับผมเอา เดี๋ยวมันยังอีกอยู่ครับผม ยังอีกอยู่หมองพูนผาแยงครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปครับผม ไปรุ่นหมองผาแยงอีกครับไป ยังกระโดดครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องลงไปมึงครับผมมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันถืออยู่บ่ครับผม มีมีกระโดดมีกระโดดเมื่อกี้นี่กระโดดเลยครับ มีหยังกบพี่น้อง พี่น้องครับผมกบกระโดด โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยพี่น้อง ปลาถือ ปลาแงง นี่โอ้โหลมลม น้องครับผม ปลาถือปลาแงงครับผม นี่ เมื่อบุญอ่ะ เอ็งเลงล่างอยู่ครับ ปลา เออ ว่าถือกลาแค่ พี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้งครับผม นี่ บนข้างบนก็มีหัวไล่ลงไปเพราะในไล่ลงไปก็มีครับผม โอ้ยพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยข้างบนก็มีดิ้นครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไล่ลงไปก่อนครับ โอ้ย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  ปลาครับผมปลามือนี่ ปลาอย่างคือดิ้นคือบวดอยู่นี่ ปูก็มีครับปูก็เอาครับผมเพราะว่าเอาไปเพิ่มเอาไปเพิ่มกันครับไอ อันอันวังหันครับ เอ้ยพี่น้องหมานครับหมาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งข้างในครับไปเบิ้งอยู่ข้างในครับผม พี่น้องให้พี่น้องลงไปเบิ้งข้างในครับ นี่ครับผม พี่น้องเบิ่งเอาครับปลาครับผม ปลาที่ ปลาเขียวครับ มีหยังเนี่ย น้องเห็นกบเจียนอยู่เรื่อยบางหันครับ ปลาดุกปลา ปลาดุกนี่บ่ ที่เห็นแต่ปลาคอ เดี๋ยวพลิกเบิ่งก่อน อ่าที่นี่นะครับผม ผมบ่เห็น เห็นอยู่ครับผม ปลาดุกก็สิบ่หลายซ่อมเบิ่ง พี่น้องครับผมจีเท่ เอาใส่นอกบ้าน เอาใส่นอกบ้านพี่น้อง อ๋อถัง มีถังมานำอยู่ครับผม ไปเทข้างบนมา นี่ข้างนี้อันตรายครับผมมา นี่บอกนี่อันตรายครับ อุ้ยถังกับเพื่อนเอามาอยู่พี่น้อง โอ้ ลุดลุดลุด เดี๋ยวมัดขึ้นไปไว้ก่อนครับ มัดมัด ก่อนเลยครับเพื่อความปลอดภัยครับผมพี่น้อง เอาเอาแน่เลย โอ้โหพี่น้อง ไหวก็ออกมาได้ เอาหาอย่างนี้ เดี๋ยวแน่มาใส่ มาครับผมมา โอ้รถก็จอดอยู่ไกลแท้เดี๋ยวไปเอารถกันครับผม เอา พี่น้อง เดี๋ยวเอาถังครับผม ถังก็ดีเท่ง่ายดีนี่ผมว่านี่ พี่น้อง ถังเท่ง่ายเอาปูใส่นี่ก่อนครับผมเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเอาปูใส่นี่ก่อนครับผม นี่จับทีละตัวปฏิสาครับ แม่นบ่ <laughs> เอาจังไดดีครับผม อันนี้เอามาใส่ผิดครับ คิดว่าบ่ถือปูนี่แล้วก็ว่าสิเทใส่นี่เลยนะครับผมมันไปถูกปูก่อนครับ เสี่ยวลงได้ละบาดปู เอาลงแล้วเสี่ยวออกได้บ่ล่ะบัด ครับพี่น้อง ผมเอาลงไปได้นี่เสี่ยวออกได้บ่นี่ ได้มันต้องได้ครับผมเขาได้ก็ต้องออกได้ครับ อืม เขาได้ก็เอาลงไปใช่ไหม ลงไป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 โอ้ น้องกูบ่มี งานเขา อย่าอย่าอย่าเป็นจังซี่ครับผมอย่าเป็นจังซี่ ได้หลายบัดนี้โอ้ย เดี๋ยวล่ะ เดี๋ยวล่ะ ออกแปลงได้ได้หลายๆเนาะพี่น้องเนาะ อืม อื ยากแท้ ไม่ได้เอาถังมานำครับไอ้ถังขาวครับผมดันเอาถังอันนี้มา ยากที่แหละครับเป็นถังขาวอยู่เท่ง่ายครับ ไม่อยากเอาใส่น้ำกันครับผมอยากมันกัดปลาครับ ต้องแยกครับผม ได้ถังว่าผิด โมเมนต์ว่าผิดหรอกครับ ไปหาจับกบมาขึ้นนี่ครับผม เลยเอานี่ไปใส่ กบ บ่ได้ครับบาดนี้เมื่อคืนนี่ บ่ได้กบ บ่ได้เอาลงไว้บ่ได้เปลี่ยนถังมาที่ล่ะเอ้า เป็นหยังครับผมซ้ำนี่บ่เป็นหยังป้าบป้าบป้าบ มา เอาไป ลงไป อีกบ่ เบิดแล้วครับ มามาเท่ครับผม เท่เท่เท่ อึ๊บ อย่าออกขางที่อีปูหรอ ดีๆก่อนครับ ผมว่าได้หลายอยู่นะ เดี๋ยวให้ที่แล้วก่อนนะครับจังเบิง เพราะว่าอันตรายครับผม <laughs> ถ้ามันออกมาได้ในงานเขาอีกแล้ว <laughs> กบจัก ตาครับผมจับว่าท่านนี้ก็คือปูนี่ครับผม ปูมันแมนอยู่ครับ โอ้นั่นนั่นนั่นกบอีหลีครับผม พี่น้อง เอาอย่าผมโชว์ครับเอาอีกก้อนครับผมปูก็มี เดี๋ยวใส่ไว้ก่อนครับผมจังมาโชว์เนาะพี่น้องเนาะ ผมโซ่ที่หลังครับผม น้ำหลายครับผมในห้วย ลงไปข้างล่างไปเบิ้งยามรอบใหญ่ก็บ่ได้น้ำมันหลายครับ เออ ได้หลายอยู่ครับเดี๋ยวจังโชว์ครับผม คอ มา ไปก่อนผม ใส่ไปอีกเดี๋ยวมีอะไรไม่ยามไม่ครับผม นี่พี่น้องเบิ่งผลปลาดุกมีอยู่ครับผม ปลาดุกมีอยู่ปลาดุกมีอยู่ เดี๋ยวให้พี่น้องมาเบิ่งผลงานครับ โอ้ ได้หลายครับผม ตอนนั้นตอนนี้แรกอ่อนซ่อนปูอยู่ครับแต่ตอนนี้บ่อ่อนซ่อนปูแล้วครับผม <laughs> อ่อนซ่อนป่าครับ <laughs> ใจมีปลาดุกบ่ เดี๋ยวทุกคนเบิ่งว่าปลาดุกมี ครับกบมี สองตัว ผมปลาดุกปลาดุกพอแล้วครับ หนึ่งตัวสองตัวครับผมปลาดุก หนึ่งสองตัวสามตัวครับเห็นแล้วนี่ มันหมดอยู่ในนี่ครับ ตัวครับ อืม ว้าว โคตรโซ่เหรอครับนี่ นี่ครับ นี่ครับผม เอาพี่น้อง มันมานครับมือนี่มันมานครับผม ไม่ได้ครับ ครับผมพี่น้องมีผู้เอาป่ามาโชว์ป้าดพี่น้องป่าเอียงกระดอกกระเดียเดี๋ยวใหญ่เบิ่งครับ
เมื่อวานได้แต่หนึ่งปลาช่อนอย่างนั้น
บ่
มันเป็นรุ่นของมันวันนี้
มือนี้ปลาเข็ง
ปลาเค็งเยอะ
เออพี่น้องอู้ เข็งกับตัวใหญ่ป้าดของเพิ่นครับผม
มันยังเศร้ายังลงอยู่
โอ้ตอนนี้ยังลงอยู่บ่นี่ ป้าดพี่น้องของเพิ่นป่าอีพ่ออีแม่ ว่านปลาคอมือนี้ปลาเข็งป้าดเบิ่งกันด้วยเบิ่งของเพิ่นพี่น้องเบิ่ง
อืม ปลาดุกยังไม่ลง
บ่รอมาดูกันบ่
ปลาดุกต้องน้ำมันแห้งกว่านี้
อื
อันนี้น้ำมันยังไหลอยู่
มของเพิ่นครับผม อายเลย <laughs> ของผมได้นี่มีแต่ปู <laughs> ป้าดปลาเข็งหมู่บ้านปลาคอมือนี้ปลามือนี้ปลาเข็งอ่ามือนี้ปลาเข็งมือนี้ปลาดุก
ไปถึงบ้านเขาแย่งกันหมด
บ่ ลูกค้าเต็มเลย
ปลามันงามเลย
หมูว่านี่
พวกแม่โป้พวกฝูงแม่โป้ไปเลยนะปลาเค็งหมดเนี่ยขนาดนี้ เท่ากันหมดเลย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ปลาดุก
ไม่แน่ ดูฝนก่อนดูฝนก่อน
<laughs> แม่นเออฝนเออต้องรอฝนพี่น้องครับผมโอ้ยเศร้าเศร้าเศร้ามาถ่ายแล้วครับผมอายเพื่อนครับผม <laughs> ครับผม พ่อครับผมอายเพื่อน ของเพื่อนได้ปาดพี่น้องปลาเข็ง พ่ออีเมียบ่เป็นหยังครับผม ของเขาเอาพ่อขี่ครับผมบ่ต้องเอาหลายครับพี่น้องเนาะ เอาติดตามครับผมตอนนี้หวยราชศิวะ ศรีแก้วครับผม ก็ถือว่าได้ได้กินได้อย่างอยู่ของเฮาครับผมแต่ของเพื่อนมันเป็นร่องร่องมันกว้างครับ คือป่าต้องลงตรงนั้นครับผม หอมหอมป่าของเพื่อน หลายกองเฮาครับติดตามครับผมกลับบ้านละครับผมหมานอยู่ครับหมานอยู่เอาซ้ำนี่แล้วเฮาสวัสดีครับผม <laughs> เป็นจะได้หลายอุบาทเบียเนาะ ว่าเพิ่นบอกว่าปลาคอได้หลายกว่านั้น มือนี้ได้ปลาเค็งมือนี้ปลาดุก พี่น้องโอ้ไป ของเฮาเอาซ้ำนี่แหละครับผมกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน